อัสสลามุอะลัยกุมครับผมเชฟยิดนะครับ EP นี้ยังอยู่กับเติมทิพย์เติมครัวฮาลาลทั่วไทยเช่นเดิมครับภาคใต้ถือว่าเป็นอีกภาคหนึ่งของไทยที่ชาวต่างชาตินิยมมาเที่ยวกันตลอดทั้งปีเพราะว่ามีทะเลและชายหาดที่สวยสดงดงามเป็นอันดับต้นๆของโลกส่วนตัวผมชอบไปพักที่แหลมพรหมเทพซึ่งที่นี่ถูกยกให้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยและยังมีบรรยากาศที่โรแมนติกสุดๆแต่ถ้าจะพูดถึงเมนูอาหารที่เป็นอาหารท้องถิ่นของชาวจังหวัดภูเก็ตสไตล์คนภูเก็ตแท้ๆนั้นซึ่งเชื่อกันว่าได้รับอิทธิพลมาจากชาวฮกเกี้ยนที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่นั่นก็คือเมนูฮ้องวันนี้ผมขอเลยนำเสนอเป็นเมนูเนื้อฮ้องจะอร่อยนุ่มเปื่อยน่าทานขนาดไหนไปดูวิธีทำกันได้เลยครับก็สำหรับวัตถุดิบ ingredient ของเราวันนี้นะครับแน่นอนนะครับก็ต้องเป็นเนื้อนะครับเนื้อนี้วันนี้ผมใช้เนื้อที่ตุ๋นไว้แล้วนะครับเพื่อเวลาเรามาทำก็จะไม่เสียเวลานะครับก็ตุ๋นไว้ประมาณ3ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะมีรากผักชีนะครับกระเทียมนะครับผมแล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวป๊วยกั๊กพริกไทยขาวก็จะมีเป็นเกลือนะครับแล้วก็จะมีพริกไทยดำเม็ดนะครับแล้วก็น้ำมันหอยนะครับผม แล้วก็อบเชยนะครับแล้วก็จะมีเป็นซีอิ๊วดำสูตรหวานนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายของเราจะเป็นซีอิ๊วขาวครับผม แล้ววันนี้นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเลือกใช้ผงปรุงรสเติมทิพย์รสเนื้อนะครับเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับเมนูแสนอร่อยของเราในวันนี้ครับครับก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาเอาพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับตำรวมกันนะครับเพื่อที่เราจะมาหมักกับตัวเนื้อที่เราตุ๋นไว้นะครับอย่างแรกนะครับผมก็จะใส่กระเทียมลงไปในครกนะครับผมแล้วก็จะเป็นรากผักชีนะครับอบเชยนะครับผมอบเชยก็หักครึ่งได้เลยนะฮะเพื่อที่จะได้ตำได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็เป็นป๊วยกั๊กนะครับผมใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่ากลิ่นจะค่อนข้างแรงนะครับพริกไทยขาวนะครับ ก็จะเป็นพริกไทยดำครับ จากนั้นเราก็ตำรวมกันได้เลยนะครับผม หลังจากนี้นะครับเราก็จะเอาเนื้อที่เราตุ๋นไว้นะครับมาหมักรวมกับเครื่องที่เราตำไปเมื่อสักครู่ โอเค เราก็จะเพิ่มเติมด้วยซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วดำสูตรหวานนะครับแล้วก็น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือผงปรุงรสเติมทิพย์รสเนื้อนะครับเพื่อที่จะช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับรสชาติเนื้อของเราได้ดียิ่งขึ้นครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ โอเคหลังจากที่เราคลุกเคล้าเข้ากันแล้วครับเราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับโอเคครับหลังจากที่เราได้หมักเนื้อตามเวลาที่เราตั้งไว้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาเนื้อลงไปในกระทะได้เลยนะครับผมกระทะก็ใช้ไฟประมาณไฟกลางนะครับ พอเราเอาเนื้อลงไปในกระทะนะครับ เราก็จะเตรียมน้ำสต๊อก หรือว่าเราจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำสต๊อกเนื้อนะฮะใช้ประมาณ 1-2 กระบวยประมาณนี้นะครับ ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ เราก็จะตุ๋นต่อในหม้อของเราประมาณ 30 นาทีนะครับ ส่วนใครที่เนื้อยังไม่ได้ตุ๋นไว้ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับในการตุ๋นเนื้อขออนุญาตใส่เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็เพิ่มกลิ่นนะครับที่หอมขึ้นนะครับ ง่ายมากนะครับ เมนูนี้หลังจากนี้เราก็รอมันได้ที่แล้วก็ชิมรสชาตินะครับ หลังจากนั้นก็ใส่จานได้เลยครับผมจากนั้นเราก็ใส่ตัวน้ำไปได้เลย คือเนื้อฮ้องนี่มันจะเป็นสไตล์การเสิร์ฟที่เป็นน้ำที่เป็นขลุกขลิกนะครับ เราจะไม่ได้เป็นแนวที่เป็นซุปแล้วผมก็จะมีในส่วนของที่เป็นดอกไม้ทานได้นะครับ แต่งเข้าไปเล็กน้อยนะครับผม ส่วนนี้ก็แล้วแต่ตามความชอบนะครับ ว่าเราอยากจะจัดประมาณไหนสไตล์ไหนนะครับผมก็จะเน้นสีสันสวยงามนะครับ ให้มันมีหลากสีเข้าไปนะครับ ผมจะมีผักชีตบท้ายนิดนึงนะครับ ให้มันมีความเป็นไทยเข้าไปด้วยนะครับโอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูเนื้อฮ้องวันนี้นะครับ ก็สีสันน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปทำตามง่ายๆนะครับ ตามขั้นตอนที่ผมได้แนะนำไปนะครับและที่สำคัญนะครับผงปรุงรสเติมทิพย์รสเนื้อนะครับ ลองดูนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ เมนูเนื้อฮ้องครับผมโอเคครับ เรามาชิมเมนูเนื้อฮ้องกันดีกว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อร่อยมาก เนื้อเนี่ยมีรสชาติที่เปื่อยมากๆนะครับ แล้วก็ตัวซอสเนี่ยมีรสชาติที่เข้มข้น แล้วก็จะมีรสชาติหวานนำนะฮะ เป็นรสชาติที่อยากให้ทุกคนลองไปทำตามดูนะครับ อร่อยมากๆ คลิปถัดไปนะครับ ผมและเติมทิพย์จะไปเติมครัวฮาลาลทั่วไทยที่ภาคไหน รอติดตามกันได้เลยนะครับ เติมทิพย์เป็นแบรนด์ฮาลาลที่อยู่คู่คนไทยมานานหลายปี จนเป็นที่นิยมในเมนูอาหารฮาลาล หาซื้อสินค้าเติมทิพย์ได้แล้วที่ร้านค้าและร้านสะดวกซื้อ รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปและช่องทางออนไลน์ครับ เติมทิพย์เติมครัวฮาลาลทั่วไทย อร่อยมั่นใจใช้เติมทิพย์ครับ